สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆทำไอศครีมมะม่วงค่ะ เป็นไอศครีมมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ แบบง่ายๆนะคะ ไม่ใส่ครีม ไม่ต้องใช้เครื่องนะคะ ไม่หวาน แต่ถ้าใครชอบหวานก็เติมได้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็น้อยมากๆค่ะ มีแค่มะม่วงกับโยเกิร์ตนะคะ แต่ส่วนตัวชอบออกเปรี้ยวก็เลยใส่มะนาวเพิ่มนิดหน่อยเป็น option ให้เพื่อนๆนะคะ จะทำยังไงมาติดตามชมกันค่ะ
ผ่านไป2 ชั่วโมงอะค่ะ นี่นะคะ มะม่วงน้ำดอกไม้
อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ที่ซื้อมาจากตลาดค่ะ มันจะยังไม่ค่อยสุกมากนะคะ เพราะว่าส่วนตัวชอบให้ออกอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ มันก็จะเหมือนเพิ่งสุกได้ไม่นานค่ะ มันด้วยเนื้อของมันจะมีรสออกอมเปรี้ยวหน่อยๆนะคะ แต่ถ้าสุกมากๆมันจะหวานฉ่ำเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนนะคะ จะใช้มะม่วงทั้งหมดครึ่งกิโลก็น่าจะประมาณ 2-3 ลูก โยเกิร์ตก็ประมาณ 400-500 กรัมนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะ ส่วนตัวจะใช้โยเกิร์ตธรรมชาตินะคะ แล้วก็ใส่ไปเลย 4 ถ้วยค่ะ ก็อาจจะตกประมาณ 500 กว่านะคะ เพราะว่าจะได้ใช้ให้มันหมดๆไปนะคะ แล้วก็เอาไม่หวานค่ะ ไม่เติมน้ำตาลเพิ่มแล้ว แต่ถ้าใครต้องการที่จะให้หวานกว่านี้นะคะ ก็อาจจะเติมน้ำตาลหรือว่าน้ำผึ้งลงไปเพิ่มลองชิมรสชาติดูนะคะ แต่ตอนเติมลงไปครั้งแรกนะคะ แนะนำว่าอย่าเพิ่ง ปรุงรสทันทีนะคะ อยากให้ลองปั่นให้จนถึง step สุดท้าย แล้วเราก็ค่อยมาปรุงรส ว่าเราชอบประมาณไหนนะคะ
มาปอกมะม่วงก่อนนะคะ ใช้มะม่วง 500 กรัม แล้วก็โยเกิร์ต 500 กรัมนะคะ
เริ่มจากปอกมะม่วงนะคะ เสร็จแล้วก็มะม่วงไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็เราก็มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อที่จะได้ปั่นได้ง่ายๆนะคะ
อืม อืม อร่อยค่ะ แทะเม็ดแทะเม็ด อร่อยอร่อย ลองชั่งดูก่อน 560 563 กรัมนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ให้เกินไป แล้วก็โยเกิร์ต ก็จะเกินนิดๆทุกอย่างเกินนิดๆหน่อย นี่นะคะ มะนาวนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะบีบลง ไปก็โยเกิร์ต โยเกิร์ตยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เผอิญว่าอันนี้มันลดราคาอยู่พอดี ก็เลยซื้อมาทั้งแพ็ค
ส่วนของโยเกิร์ตนะคะ อยากให้เลือกแล้วแต่ชอบค่ะ หรือบางครั้งเราลองเปลี่ยนเป็นรสผลไม้รวมหรือรสอื่นๆดูก็ได้นะคะ มันจะได้อีกหลายรสชาติใหม่ๆเลยค่ะ ส่วนตัวเคยลองใส่รสสตรอเบอรี่ รสผลไม้รวมลงไปนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ
นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปปั่นนะคะ นี่นะคะหอมเลยอะ จะลองชิมดูก่อนก็ได้ ถ้ารสชาติไม่โอเคเราก็จะเติม น้ำตาลเติมน้ำผึ้งหรือเติมมะนาวอะไรก็แล้วแต่ค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวใส่มะนาว ปั่นอีกที นี่นะคะ หอมเลยอะ จะลองชิมดูก่อนก็ได้ ถ้ารสชาติไม่โอเคเราก็จะเติม น้ำตาลเติมน้ำผึ้งหรือเติมมะนาวอะไรก็แล้วแต่ค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวใส่มะนาว
รอบสุดท้ายนี้นะคะ เราจะปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ ส่วนตัวชอบให้ออกมีความเปรี้ยวด้วย ก็จะใส่มะนาวหนักมือนิดนึงนะคะ 2-3 ลูกเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่ได้ชอบให้มันเปรี้ยวขนาดนั้นนะคะ อาจจะใส่สักลูกหนึ่งให้มันมีรสชาตินะคะ หรือถ้าใครชอบหวานเจี๊ยบเลยก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะมะนาว
ได้ไหม พอหรือเปล่า จะพอหรือเปล่า นี่เท่าไหร่ ประมาณ หนึ่งลิตรกว่า อ่ะดูซิจะพอปะหลบหน่อยค่ะ อ่ะอันนี้ก็ได้ โอ้
ให้เห็นนะมา
อ่ะให้เห็นให้เห็น
เฮ้ยเห็นแต่ปากเห็นแต่ปาก
เห็นแต่ปากใช่ไหม เห็นแต่ปากโอเคปะ อ้าว เห็นแต่ปากแล้วจะช่วยอะไรไหมคะ อย่างนี้ใช่ไหม เทลงในนี้ พอดี
พอดีเลย พอดีใช่ไหมเดี๋ยวเอาไปใส่ตู้เย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ใช่ไหมดูสิหันมา นี่ค่ะคุณผู้ชมเลย นี่ค่ะ ก็ใส่ตู้เย็น ชุดมาไปใส่ช่องฟิต
อันนั้นจะเป็นหมูกระทะ
ไปค่ะสวัสดีค่ะ ผ่านไป2 ชั่วโมงอะค่ะ
ถ้าสมมุติเราหยิบออกมา ขูดๆอย่างนี้นะคะ ทุก 2 หรือ 3 ชั่วโมงนะคะ เนื้อไอศครีมก็จะมีความ smooth มากเลยนะคะ แต่ทีนี้ขี้เกียจค่ะ เอามาทำทีเดียวนะคะ แล้วพอจะกินอีกทีมันอาจจะแข็งนิดนึง แล้วก็มาขูดๆมันก็จะได้ไอติมเหมือนกับเป็นเกล็ดๆนิดนึงนะคะ แต่มันก็จะเป็นไอติมง่ายๆที่เราไว้กินที่บ้านด้วยวัสดุอุปกรณ์ที่ไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะ
ให้เห็นนะหมา
ให้เห็นให้เห็น
เฮ้ยเห็นแต่ปากเห็นแต่ปาก
เห็นแต่ปากใช่ไหม เห็นแต่ปากโอเคปะ
คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ